ครับก็ขอสวัสดีครับ กับผมครับก็ นายประเยาว์ วัยธรรมกำนันตำบลแสลงปัจจุบันก็ทำศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงของพ่อฟ้าหลวงนะครับเราทำมีกลุ่ม อยู่ดีมีสุข เอส เอ็น แอล ชุมชนพอเพียงแล้วก็ได้งบประมาณมาทำกันศูนย์เรียนรู้ครับตอนนี้ใจครับที่พ่อหลวงของเราที่ให้ หมู่บ้านของผมครับ มีอยู่ดีมีสุขนะครับชุมชนพอเพียงนะครับก็ ก็ไม่มีอะไรผมก็เป็นน้ำใจครับที่พ่อหลวงให้ งบประมาณมาตรงนี้ให้ศูนย์เรียนรู้มาทุกอย่างครับก็ ตอนนี้ก็ ตำบลของผมก็ หมู่บ้านผมก็ได้ เงินแม่ของแผ่นดิน ตอนนี้ก็เหยียบเหยียบสามหมื่นบาทแล้วฮะสามหมื่นบาท แม่ ในหลวงฟ้าหลวงให้มาครับได้รับมาสองหมื่นสองพันบาทนะครับเพราะว่าได้ทำกิจกรรมมันอยู่ตอนนี้ก็ทำให้ พ่อหลวงของเรานะ ยิ้มได้ดีใจชาวบ้านก็ดีใจไปด้วยนะครับก็ ผมก็ดีใจด้วยกันทุกๆคนที่มาพัฒนากันตรงนี้นะครับครับตอนนี้ก็ คน ต่างจังหวัดหรือว่านักศึกษาก็ได้มาดูงาน กันเยอะนะครับก็ เว้นแต่ละอาทิตย์ก็มาครับ ตามมหาวิทยาลัยต่างๆก็มากันนะครับ